สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำเมนูยอดฮิตสุดประหยัดเลยนะครับไข่โสนทรงเครื่องนะครับ ขั้นตอนแรกเราไปเตรียมไข่ไก่กันเลยครับแอดจะใช้เป็นไข่ไก่4ฟองนะครับ เรามาปรุงรสชาติกันต่อเลยครับซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำมันหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อส่วนผสมของเราละลายเข้ากันดีแล้วแอดจะใส่เป็นหมูสับนะครับ20กรัม ตามด้วยปลาหมึก10กรัม หากเพื่อนๆชอบทานเนื้อสัตว์ประเภทไหนสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับพริกขี้หนูซอยใส่ตามต้องการได้เลยนะครับ มะเขือเทศหั่นเต๋าใส่ตามต้องการได้เลยครับ แอดจะใส่เป็นดอกสโหน่เพิ่มเติมนะครับเรานำก้านดอกสโหน่ออกกันเลยครับใส่ดอกสโหน่ตามต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆ ให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เมื่อเราคนส่วนผสมเสร็จแล้วโรยหน้าด้วยหอมผักชีซอยเพิ่มความหอมตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมทอดไข่กันเลยครับเพื่อนๆให้ใช้ไฟกลางในการทอดไข่นะครับ เมื่อกระทะและน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วเทไข่ลงทอดกันเลยครับเพื่อนๆให้เราทอดไข่นะครับจนสุกเหลืองกรอบตามต้องการของเราได้เลยนะครับเมื่อไข่ของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามต้องการแล้วโรยหน้าด้วยหอมผักชีซอยเลยครับเพิ่มความหอม ตักไข่ขึ้นใส่จานราดข้าวกันเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับไข่ทรงเครื่องดอกสโหน่ของเราเราไปทำน้ำพริกน้ำปลากันต่อเลยครับ แอนจะใช้เป็นน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ มะนาว1ลูกหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวสามารถเพิ่มเติมมะนาวได้เลยนะครับ พริกขี้หนูซอย น้ำต้มสุก2ช้อนโต๊ะ ผงอร่อยหนัว1ช้อนชาหากเพื่อนๆไม่ชอบทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับน้ำพริกน้ำปลาของเรา เสร็จแล้วครับไข่โสนทรงเครื่องพร้อมน้ำพริกน้ำปลาของเราดูหน้าตาน่าทานมากๆมีกลิ่นหอมสุดๆยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยจนข้าวหมดหม้อเลยเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ